สวัสดีครับ พบกับรถมือสองของ Master นะครับ ผมอูนะครับ วันนี้ครับ ผมจะมารีวิวคันนี้ครับ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid นะครับ ตัวนี้ครับโฉมปี สองพันสิบห้า นะครับ อ่าเลขไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามพัน กิโลเมตรนะครับผม อ่า ราคานะครับผมอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาชมรอบๆคันกันเลยครับผม มาชมคันนี้กันเลยนะครับ Toyota Camry นะครับ ตัว Minor Change ปี สองพันสิบห้า นะครับ ไฟหน้านะครับก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับพร้อม Daylight นะครับอ่าผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์มุมกันชน ไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับ สวยมากนะครับ สีขาวมุก ตัวยางนะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นของ Continental นะครับ บอกว่าเลยว่ายางปีใหม่ลูกค้าพร้อมใช้เลยนะครับ ดูภาย ด้านข้างนะครับ สี สีขาวเนียนๆเลยนะครับ ไฮบริดนะครับ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมาก ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะว่ามีรับประกันจากศูนย์โตโยต้าอยู่แล้วนะครับ นะครับ รถตัวจริงนะครับ สวยนะครับ ถ้าลูกค้าที่สนใจนะครับ ลองเข้ามาดูกันก่อนได้เลย อ่าเดี๋ยวผมลองเปิดฝากระโปรงหน้าให้ลูกค้าดูกันเลยครับผม ครับผมเดี๋ยวผมพาชมรีวิวห้องเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าดูห้องเครื่องก่อนนะครับ ห้องเครื่องยนต์นะครับ ใหม่มากนะครับ ดูครับ รอยมาร์กรอยสีนะครับ ของจากโรงงานนะครับ ก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวน็อตด้านข้างนะครับ ดูครับ body ครับ ฝากระโปรงนะครับ ก็เป็นเดิมๆนะครับ มีค้ำโช้คหน้านะครับ รูของฝากระโปรงก็ครบนะครับ สติกเกอร์นะครับ ครบทุกจุดเลยนะครับ นะครับ ไล่ให้ดูเลยนะครับตะเข็บด้านข้างนะครับ ตัวน็อต ใหม่ทุกจุดเลยนะครับ คันนี้นะครับ ถ้าสนใจนะครับ ไม่มีความผิดหวังแน่นอนนะครับนะครับ ดูรอยสีนะครับ อ่าดูหมุดนะครับ จุดครบจุดเลยนะครับ ถ้ารอยหมุดตัวนี้ครบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรง อ่าฝากระโปรงด้านหลังครับผม ดูห้องสัมภาระท้ายนะครับ ความกว้างครับแบตสิบสองโวลต์จะอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้ครับก็จะมียางอะไหล่นะครับ เป็นล้อแม็กนะครับ ดูด้านล่างนะครับ ก็ เดิมๆนะครับผมเปิดให้ดูอ่านี่เลย ครับตะเข็บชายน้ำด้านล่างนะครับ บอกเลยว่าเดิมๆนะครับ สวยนะครับ โอเคซูมให้ดูด้านในนี่ ครับ ล้อแม็กก็เป็น ยางอะไหล่เป็นล้อแม็กนะครับโทษทีครับ โอเค เดี๋ยวลองไปดูด้านในตัวรถกันครับผม Camry นะครับ ก็จะเป็น smart key แล้วนะครับ โอเค แผงประตูด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น กระจกออโต้ทั้งสี่บานนะครับ นะครับ ขึ้นลงออโต้ memory seat เบาะนะครับ สองตำแหน่งนะครับ ตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังครับ แล้วก็จะมี ตัวปรับไฟฟ้านะครับ ระบบความปลอดภัยของตัวรถนะครับ จะอยู่ด้านข้างนะครับ ระบบ บี เอส เอ็ม นะครับ อ่า เซ็นเซอร์ park นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการพับกระจกระบบ ที เอส ซี ที อาร์ ซี นะครับ พวงมาลัยนะครับ Cruise Control แล้วก็จะมีเรื่องของ Multi Function นะครับ โอเค ดูเลขไมล์ก่อนนะครับ ก็ เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรนะครับ ตัวแผงคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นใหม่แล้วนะครับ มีระบบ Nano E นะครับ อ่า ตัวปรับลมนะครับ ม่านหลังนะครับ ระบบโหมด Eco โหมด อี วี Mode นะครับ เกียร์ท้ายเกตนะครับ แล้วก็จะมี อ่า Wireless Charger นะครับ ภายในนี่ใหม่มากนะครับ ผมบอกเลย ให้ดูชัดๆเลยนะครับ คอนโซลนะครับ ด้านบน ไปดูตรง ด้านห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างครับ มาชมที่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เบาะนี่นะครับ การใช้งานนี่น้อยมากครับ จะไม่มี <coughs> รอยยับเลยนะครับ สวยเลยนะครับ ตัวนี้ แอร์ตอนหลังนะครับ มือจับ <coughs> โหนนะครับ แล้วก็ มาด้านข้างนะครับ โอเค โดยรวมคันนี้สวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวไปสรุปเรื่องของราคาอีกทีหนึ่งครับผม สรุป ช่วงท้ายอีกทีนึงครับ Toyota Camry นะครับ สองจุดห้า Hybrid นะครับ โฉมปี สองพันสิบห้า นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ยอดจัดไฟแนนซ์นะครับ ได้เต็มนะครับ บอกเลยว่าลูกค้าใช้เงินออกรถน้อยมากนะครับ กับรถสภาพดีๆนะครับ สวยขนาดนี้นะครับ เรื่องของวารันตีนะครับ เราก็จะมีรับประกันให้ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ ลูกค้าที่ออกรถไปใช้นะครับ ก็มั่นใจได้นะครับ ในเรื่องของการตรวจสภาพนะครับ เรื่องของวารันตีนะครับ แล้วเรื่องของ อ่า เกิดเกิดอุบัติเหตุของตัวรถนะครับ ที่ไม่มีมาเลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าสวยจริงๆครับ ช่วงสุดท้ายนะครับ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สนใจรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามนะครับ ลูกค้าที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมก็จะตอบทุกคอมเมนต์นะครับ วันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบพระคุณครับ